ครับย้ำอีกที 0621398898 เวลารถท่านมีปัญหาโทรมาปรึกษาหารือได้ ครับก็สตาร์ทเครื่องดู ว่า เครื่อง จะสตาร์ทติดง่ายไหม หรือมีปัญหาอะไรไหม ตอนนี้ก็มาทดสอบลองดูครับผม